สวัสดีครับผม พี่จ้า พี่ สัญญาปีนี้ แล้วไม่ มาแต่ง ค่าสินสอด ก็ไม่ แพง หรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป พี่จ้า พี่ แถวย่านบ้านนี้เขาว่าแก้วได้ ให้กันมาก แล้วหรือไร แก้วแสนอับอายเมื่อถูกหญิงชาย ประจาน ทีนี้เข้าไม่ดีแก้วไม่ว่า อย่าอย่าลืมปีหน้าที่ต้องมา แต่งงาน จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจไว้ วันที่หลอกลวง พี่จ้า พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ที่ไม่ ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควงที่อย่าหลอกลวง จงรีบมา แต่งงาน พี่จ้า พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ที่ไม่ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควงที่อย่า หลอกลวงจงรีบมา แต่งงาน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม